สวัสดีค่ะทุกคนขาส่งเสียงมาแต่ไกลเลยนะคะ ก่อนไปทำงานไม่ใช่อะไรค่ะ วันนี้วันที่ 9 นะคะ เป็นวันเกิดคุณแฟนของดิฉันนะคะ ก็อ่ะฝากคลิป Happy Birthday ไปถึงนางหน่อยนะคะ บวชก็บวชแล้ว เบียดก็เบียดแล้ว ก็ผ่านการบวชผ่านการเบียดมาแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มที่แล้วนะคะ ก็ชีวิตในวัยที่เป็นผู้ใหญ่เต็มที่ 24 ขวบค่ะคุณเขา24 ขวบแล้วก็ให้มีความสุขความ happy อยากทำอะไรนะคะ ในหน้าที่การงานก็ขอให้สิ่งที่คิดที่ทำสำเร็จเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกคน มีแฟนเก่ง มีแฟนเลิศไม่ต้องกลัวนะคะ ดิฉันก็แบบพร้อม support อยู่ข้างๆเสมอ นะเดี๋ยวมาวันนี้ก็เดี๋ยวจัดให้เอาไป2ดอกหมายถึงดอกไม้2ดอกไม่พอเดี๋ยวมีเบิ้ล4ดอกนะคะ มีความสุขมากๆก็แล้วกันนะคะ เป็นรอยยิ้มเป็นความสดใสให้กับดิฉันไปนานๆคุณพระรักษาคุณพระคุ้มครอง ถ้าอวยพรแบบพระเขาจะบอกว่าให้มีความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย มีอายุวรรณะสุขะพละ มีปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเลยนี่แหละ
สาธุ
มีเมียที่เคยเป็นพระมันดีแบบนี้นี่เองนะคะเอามีความสุขอยากได้อะไรโตแล้วไปซื้อเองก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวให้ตังค์ <laughs> เก๋ๆเลิศๆจบปะล่ะใช่ไหมพี่ก๊อฟ Happy Birthday ให้นางนิดนึงค่ะพี่ก๊อฟขา
ต้องค่ะ Happy birthday to you
พอท่อนเดียวพอเสียงโหยหวนมากยิ่งกว่าท่าแร่ที่ไปดูเมื่อคืนอีกมีความสุขนะคะ
เออ ว้า
คุณแฟนขาแล้วก็เป็นที่รักเนาะเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชม สุขภาพกายใจแข็งแรงสมบูรณ์ดีกว่านะคะ สิ่งที่อยากให้เพราะว่าสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี ทุกอย่างจะดีชีวิตจะ happy สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ไม่สบายกายไม่สบายใจก็ขออย่าให้มีและสุดท้ายนี้ อย่าลืมนะคะ เราคือพ่อค้าและแม่ค้า <laughs> เราคือพ่อค้าและแม่ค้าค่ะ ที่รักขาทุเรียนทอดมีโปร2ถุงลด200 นอกจากอวยพรวันเกิดให้แฟนแล้วช่วยพิมพ์ทอทอใต้คลิปให้หน่อยนะคะ ไปละขอบคุณค่ะ
เล
รักนะจ๊ะ
ิ ศ
รักแบบเสมอต้นและเสมอปลายและรักตลอดไปนะจ๊ะ บวชแล้วเบียดแล้วเหลือแต่งนะจ๊ะ ไปค่ะ